สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง หาในออกกำลังกายก่อนพี่น้อง พี่น้องแนะนำมาว่า น้องมาหน้าเขียนใส่ขางเนี่ยมันสกปรกหลายล้างออกแน่ พอดีเห็นน้องมุ่นทั้งพุ่นแล้วล้าง วันนี้ก็สิล้างของเจ้าของนำพี่น้อง เฮ็ดให้เฮียนน่ะอยู่สะอาดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเริ่มกันเลยพี่น้อง แต่ว่านี่ครับอันนี้ออกก่อน โอ้ยรองเท้าออกก่อน ช่วงว่างกะเซ็งพี่น้อง ออกกำลังกายดีกว่า อย่างนี้สี่คือไหนน้องมันละ นี่ มีตะขาบ แล้วมีตะขาบไหม อืมกระ ขี้เกียจ หลายเนาะ ขี่มันเลยพี่น้อง ขี่จิ้งจก มึงมีกันที่ว่าวิธีเนี่ย มันแย่มองนี่ มันมีปูนขึ้นมาอีกเนี่ย พี่น้อง ให้มันมีปูนกั้นไปนี่เนี่ยเป็นห้องได้อีกได้นี่ เป็นห้องนอนดีเลยนี่ เอาปูน ก้อขึ้นไปหั่น สุดนั่นขึ้นไปหาฝ้าตีฝ้าเขานี่ เป็นห้องประมาณสัก นอน คนเดียวหรือสองคนก็ได้ ติดแอร์ตัวน้อยๆเนี่ยปะ <laughs> คือกันสุดยอดเลยตรงนี้ หรือไม่ก็เฮ็ดเป็นหม่องบ่เพชรนอนตัดต่อคลิปก็ได้ เฮ็ดไว้แล้วก็บ่ได้มาใส่ประโยชน์หยังเลยแม่เนาะ ก็ให้เป็นห้องเอาย่างก็ทางนั้น ได้ห้องหนึ่งอีหลีเด้บ่เราก็ได้ แต่ว่ายามมองเข้ามามันสิบ่งามเนาะ บ่ได้เกี่ยวหรอกถ้าสีมันงามก็งามก็เนาะพี่น้อง เอาไป ไปนี่ก่อน หาพี่น้อง โอ้มันโดนแล้วมันออกหมดแล้วพี่น้อง สายยางก็ขับบ่ฮอด โอ้มีแป้งพี่น้องเลย อ๋อ ออกไปซ้ำไหนเก่าซ้ำนั่นละ ใครเขาว่าล่างอยู่พี่น้อง โอ้ยเอาปาก เออ เอา ได้ซ้ำนี่เลยพี่น้องเลย อันนั้นข่อยนี่คือว่าความหมายมันในซ้ำนี่คือว่า มันสีของอันที่เขาเจ้าท่านี่มันหลุดออกไปได้เลย อืม แม่นบ่ มันต้องมีฝอยขัดแต่ว่ากระย่าน สีสีหลอกเนาะ โอเค ทำนี่แหละพี่น้อง โอเค เอา ใครอยู่หนามกระลางมันเลย มื่นขนาดนี้ มันจะลื่นไหม เออ โอ้เเอาพี่น้อง ใครก็ไม่ได้ล้างเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง เหลืออีกมองนึงบ่นี่มองนึงพี่น้องบัดแต่มองนี้มีปลั๊กไฟ ต้องค่อยๆล้างมองนี้เนาะ จัดไป เอาพี่น้องนี่มองนึง มือขวาข่อยข่อยอยากข่อยอยากปวดจังหน่อยขอตัดหญ้าหน่อยพี่น้อง ข่อยใส่มีดขวาข่อยก็ปวดแขนข่อย เอาเลยประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ ปลั๊กไฟข่อยมันเป็นตะยานเด้อมันมีมันมีอันนี้ระบบปิด น้ำเขาบ่ได้ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า มันเพื่อเวียนไก่ไฟเนี่ยบ่อยากมันตายบ่สิว่ามัน โอ้ย เอาไป โอเค ไปเอาน้ำสะอาดมาล้าง โอเคพี่น้องครับ ตาก ได้ประมาณนี้พี่น้องครับ มาซักผ้านี่เลย ผ้านี้ตากไว้ ผ้าถูโต๊ะถูอะไรก็ว่าไป เอาพี่น้อง ผลงานก็ได้ประมาณนี้ ถ้าสูถูจนว่าสีมันออกหมดแล้วฉันจะออกพี่น้องออกได้ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่า กันเฮามีสีเฮาเนี่ยเฮาสีมาทาโอ้สมีกับเมียนะพี่น้องสีมาทาลึดเข้าเดียวหายพี่น้อง เป็นไม่ได้ก็ได้หามน้องไว้มันเขียนเนาะ ซื้อสมุดซื้อหยังให้มันเขียนมานี่พี่น้องเลย มันมาเขียน เฮาก็บ่อยากให้ลูกเฮาหลายเขามักเนาะเขามักแนวนี้เฮาก็บ่อยากทำลายความรู้สึกเขาแต่เฮา ไปห้ามเขาว่าท่านหันนี่ คุณหมอว่าเขาสิ เสียความรู้สึกเขาสิบ่อยากเฮ็ดเลยนะเฮาก็ต้องคอยบอกเขาสิห้ามเขาสิให้เขาก็คักก็บ่ได้พี่น้อง เพราะอันเป็นสิ่งที่เขามัก เขาอาจสิเป็นความสามารถเขา เขามีแววนะเขาอาจสิมักแบบนี้ไงขึ้นมาอาจสิเป็น นักวาดนักเขียนหยังก็ได้เฮาก็บ่รู้เนาะเด็กน้อยคือผ้าขาวแม่นบ่พี่น้องมาเอาโอเคพี่น้องสะอาดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหน้าดำๆนี่แหละเหงื่อออกเต็มโตพี่น้องซ้ำนี่ก็โอ้ กว่าจะเสร็จมันไม่ใช่ธรรมดาละพี่น้องนะ ครับ ตัวพื้นมันบ่เพชรกับบ่ได้ถ่ายเนี่ยเขาก็รีดน้ำออกเขาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องมึง บรรยากาศแดดมื้อนี้โอ้สุดยอดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างทำตามคำแนะนำข้างหลังอาจจะรกหน่อยเพราะว่าข่อยลื้อทั้งปุ่นไว้นี่เด้อพี่น้องข้างในเมียนเด้อขอโทษขออภัยมันจะน้อยเขาก็จะเก็บเขาที่เขาทาง พอจะมีแอเรียเดี๋ยวก็จะให้ก่อนที่จากลากันไปผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยบ่สุภาพอย่างขอโทษครับสวัสดีครับเดี๋ยวบ่ไปเจเบิ่งธรรมชาติของน้องว่าแดดแห้งทำไดเบิ่งพี่น้อง เอ้ย วันนี้บ่อยากให้เว้าเลยพุ่นรถคอยไปรีห่มอยู่บนไข่แน่มีกกม่วงพอได้รีห่มพี่น้องเลย เอาพี่น้อง เจอกันไหมมาแรงหมดละจะได้เมนูในแซ่บๆสู่กิน